สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเล่น map EVADE เราจะมาเล่นเกม Roblox map EVADE กันนะ มาไปเลย เรานะคะเข้ามาอยู่ในเกมแล้ว อุ้ยตอนนี้เขากำลังโหวตด่านอยู่เลย อ่ะเราเข้าไปก่อนเลยไหม นี่ อู้เกมนี้แบบภาพสวยมาก แล้วจะเช็คเรื่อง สวยมากเลย เออเขาวิ่งอยู่นะ โอเค flashlight ยังอยู่โอเคของไม่หาย ปกติโดนของหายตลอดเลย อันนี้เครื่องมือเราไม่มีใช้ แล้วมีใครนอน โอ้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 แล้วฉันไปอยู่อะไรบนที่มันเกิด บนที่ monster เกิด อ้ำ I'm Skibidi I so Skibidi โค้กกินโค้กเพื่อทำให้เราวิ่งเร็ว กินโค้ก วายวายเลือดลดเลือดลด เลือดลด อุ้ยอุ้ยมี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  ไอ้ blah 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 anything what you want มาแล้วเพื่อนคนตาย โอ้โห นั่น นั่น นี่ตรงนี้มีคนนะ อู้ my god อันนี้ก็ไม่รอดหรอกนะ อะไรอะอะไรอะ มันจะโดนกันทั้งเกมเลยเหรอทุกคน ดูดิ มันตายทั้งเกมเลยอะ นู ตายทั้งเกมนี่อย่างนี้จะไม่ได้เด้อเอาเกือบตกอะ เราก็จะ ยืนเต้นอยู่บนนี้นะ มีใครตายบ้างไหมนะไม่มีใช่ไหมอ๋อมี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  ไรบลับ
Pickle Rick!
นุบ สูตรโกงปะเนี่ย เฮ้ย F 1 must you call ไลบลาบลาบลา ชัดชัดชัด Anything what you want
Pickle Rick!
บลา
Pickle. What do you think about that? Turn myself into a pickle, Morty! Boom! Big reveal.
Oh my gosh! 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 ไม่มีใครอยู่ข้างบน เฮ้ย อ่ะชุบชุบชุบเพื่อนครับ ชุบเพื่อน กดบวกครับ คือชุบเพื่อนนะครับ โอ้นั่น banana ชีโต๊ดมาแล้ว banana ชีโต๊ด นั่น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  banana ชีโต๊ด
I'm a pickle.
Banana ชีโต๊ด
Wubba lubba dub dub.
มีคนตายมีคนตายรีบ
Reveal. I'm a pickle.
รีบหนี banana ชีโต๊ดเลย banana ชีโต๊ด นี่มีคนนอนเอ้งเม้งอยู่ตรงนี้ เออมีคนตายแล้ว ลายบลาบลาเอ้า นั่น นั่น ตายแล้วเหรอ ฮ่ามันจะตายเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ เกมนี้มันยากตรงไหนนี่ เฮ้ย มันยากตรงไหน ไหนมีคนตายไหมโอ้ย ตกเรือ อ๋อ อีเชสมีอย่างนี้ อ๋อ เฮ้ย เราสามารถขึ้นไปข้างบนได้นะ เฮ้ย ฮ่า What is this? What is this? Oh เกมจบครับ เอนะโอ้ เราไม่ตายแต่เราช่วยคนไปได้หนึ่งคน ได้เงิน โอ้โห มันไปเกิดอะไรตรงนั้นนี่ อีหยังอะ เกิดอะไรตรงนั้น เกิดบน คนลุกอ่ะ เกิดข้างบนเหรอ เดี๋ยว เราใช้สูตรโกงขึ้นไปได้ปะ เอ๊ะนี่ what you want แรป ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ ต้องใช้ชุดโกงอะดิใช่ไหม ติดไฟทั่วทุกมุมเลยก็ขอติดด้วย จะติดตามเขาทำไมล่ะ นี่ติดตามเลย ตรงเนี้ยมันมืด ติดไฟไป โอเคหมด หมด หมด โอ้ฉันหมดแล้ว บลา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  Anything what you want เฮ้ยเราสามารถขึ้นมาบนนี้ แต่ว่า เราขึ้นไปบนนี้ มาเอาไป แบบ อู้ดีกลิ้ง กลิ้งกลิ้งมาแล้วกลิ้ง กลิ้งมากลิ้งกลิ้งมากลิ้งมา ทุกคนกลิ้งมาหนีเร็วกลิ้งมา ไอ้นั่นก็ตายเนาะ ตายตลอดทั้งแมปเลยปะน่ะ นั่นตายทั้งแมปเลย โอ้โหเดี๋ยวก่อน เราเจอนะคะเพื่อนที่ ตายทุกด่าน อุ้ยอุ้ยกระดิ่งกระดิ่งยังมา กระดิ่งกระดิ่งมาแสดงว่าอยู่ใกล้ กระดิ่งอย่า ฆ่านอน นอนไม่ได้ทำอะไรผิด อย่าเลยอย่าฆ่านอน นอน ไม่มีอะไรผิด อันนี้มันยืนทำไม เฮ้ยมันจะตายทุกด้านก็ไม่ได้นะนูบ นูบจะตายทุกด้านไม่ได้เด้อ เออนูบ สลับกันสลับกัน กับสลับสลับ เออ นั่นนูบ โหโห เสียงก็ โอ้ยแม่นอ แม่แม่แม่ แม่นี่ แม่ก็นอแม่ก็ไม่ไหวเด้อ แม่ก็ไม่ไหวนะ ตายทุกด้านไม่ได้เนอะ แม่นี่ แม่ไม่ไหว ใส่สุดกรง แอมบลีขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นขึ้นขึ้น อุ้ยเสียง มันขึ้นไม่ได้ มันขึ้นไม่ได้อะทุกคนอุ้ยขึ้นได้แล้ว ขึ้นมาได้ด้วยเหรอ เฮ้ยทุกคนเห็นฉันไหมฉันขึ้นมาบนนี้เต้นหน่อยนะขอเต้นหน่อย ได้ได้ได้ คนที่ดูเนี่ยแบบขึ้นไปได้ไงวะใช้สูตรโกงเหรอ แถมกินขนมปังไข่ เขาน่าจะเห็นว่าเราขึ้นไปได้ไง มันเป็นทางที่แบบยากมากเลยนะเราต้องมาแต่ตรงเนี้ย เราต้องแบบ ตรงเนี้ยมันง่ายแต่ว่าขึ้นมาเนี่ยแหละยาก ลายชอบชอบชอบ โอเคไม่ตายไม่ช่วยใคร ไม่ช่วยใครเลย ตึน ตึนเพลงเดิมมาครับเพลงเดิมประจำเกม เพลงประจำเกมมาแล้วครับเฮ้ยขอขึ้นไปที่เดิม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราใช้ทางนี้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม่ได้ไม่ได้ น่าจะมีคนบอกว่า น่าจะ ทุกคนนะ โอ้โห เกิดอะไรตรงนี้ไม่บอกชาวบ้านชาวเมืองเขาเลย นั่น นั่น flashlight อ้าเหอะไอ้นี่วิ่งเร็วซะด้วย เฮ้ยนอนอไม่นอนมันเนี่ยมันนม ลายชัดชัดชัด <laughs> นี่มันดิบดิบดีสิบดีดิบดีดิบดี flashlight มา ทางขึ้นมันอยู่ไหนนะเลย ฉากนี้ยากว่ะ ยากมาก Oh my gosh เออ เนียมแมมบอเมียนเมียนเซียนเลี่ยงเซียนเซียนล่าง เมียน เมียน เมียนไรเดอร์ เอาใหม่ เอาใหม่นะคะเอาใหม่ คือไปยังไง ยังขึ้นไม่เป็นยังขึ้นได้แค่นี้ จะอยู่ไหนก็ไม่รู้ มีคนตายฉันไม่สนเพราะฉันตายมากว่านี้แล้ว ถ้าเกิดฉันตายอีกฉันตายแน่ไอ้นั่นตายไปเลย ตายไปเลยจะไม่ช่วย แบะ ไอ้นั่นมาออก เดือเดือ มีคนเล่นแค่3 คนเองนะอีเวท นั่น ดูโน่นเลยนั่น คนเห็นเงานี่ ตกใจ โอ้ย ฉันตกใจจะหัวใจจะวาย หัวใจจะวายหมดเลยไอ้ผี ด้านนี้ได้ไหม normal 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 นะโอเคศพเรายังอยู่นี่ก็ ศพไปได้แล้วไปสู่ปกตินั่นไปแล้วไปสู่ปกติแล้วปลายปลายปลาย ปลาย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  อยากขึ้นไปบนนี้ไม่ได้ขึ้น ตึนตึน เฮ้ อู้ โอ้ยหนาวอ่ะ โอ้เรามาที่ด่านนี้โอเคช่วย ค่อยไม่ใช่ช่วย ค่อยโล่งอกสักหน่อยเพราะด่านนี้ง่ายนะคะ ใครที่เล่นไม่เป็นนะคะหรือไม่ ชอบเล่นนะคะคอมเมนต์ โอ้ย ขึ้นมาที่เดิมนะคะ แถที่เดิมจุดลับนะคะอุ้ยอุ้ยเกือบตกเลย ขอคลี่ขอขลอกคลี่ตรงนี้หน่อยอ๋อไม่มีท่าขอคลี่ลืม เสียงลูกอะ ลูกอาย อ่ะฉันตกฉันตก ฉันตก ฉันตก เพื่อนเพื่อน เพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่ต้องช่วยนะ ฉันอยู่ได้เพื่อนถ้าเกิดเพื่อนไม่ช่วย ถ้าเกิดเพื่อนไม่ช่วยเพื่อนก็ตายไปด้วยเลย ไม่ต้องช่วยฉัน ไม่ต้องได้เงิน ไม่ให้ได้เงินฉันไม่ให้ได้เงิน มาเร็วไอ้ไอไอ้ไอ ไอ้นี่มันจะชุบอีก ออกจากแมปเลยนะ ออกเลยฉันเล่นคนเดียว เล่นคนเดียวได้ มันยังจะไม่ออกอีกนะ โอเค ยืนอยู่ตรงนี้แหละให้มันตายฉันก็ไม่ช่วยอ่ะ ยืนเต้นอยู่ตรงนี้แหละ ฉันไม่ช่วยมันหรอก เฮ้ ตายเลย สมน้ำหน้า ตายเลย ฉันไม่อยากช่วยแกแล้ว ตายไปเลย ตึนตึนตึน ตึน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  Please play on we are มาค่ะขี่คอไปค่ะ โอเค โอเคมันตามมาใหม่มันตาม มา ไอ้นี่มันตาม นั่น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  เฮ้ยช่วยดูหลังให้เพื่อนหน่อย ดูหลังให้หน่อย มีใครตามมาไหม โอเคชัดชัดชัดเอ้ยขึ้นไม่ได้อุ๊กระโดดไม่ได้ไง เอ๊ะนี่ what you want แล้วชัดชัดชัด เออมีคนมาไหมมีคนมาไหม เปรี้ยวไปแล้วฉันไม่ช่วยแล้ว ครั้งเดียวครั้งเดียวฉันไม่ช่วยครั้งไม่ช่วยครั้งเดียว ครั้งเดียวครับไม่ต้องตามมา ปลาย ปลายปลาย ปลายโอ้ยโอ้ยโอ้ยนอนอนอปลาย มันไปยืนทำอะไร ไป เออชัดชัดชัด เฮ้ย เฮ้ยเราลองปะอ่ะ เอาโหย ไอ้ก้อนนะชัด อ๋อมีนี่มีนี่ เดี๋ยวเราไปก่อนนะ ไปก่อนนะ ไป ไปทุกคนไปกัน เออชัดชัด กีตาร์ไปได้ สามตัวเลยเหรอ เพื่อน เพื่อน เพื่อนเพื่อนไม่ตามมา เฮ้ยดีแล้วเพื่อนไม่ตามมา ก็ดีแล้ว ไม่ก็เพื่อนอาจจะจมน้ำตายแค่ ก่อน เดี๋ยวแป๊บ เราขอไปซื้อนี่ก่อน เราจะไปซื้อนี่ก่อน ยังมีคนอยู่ แล้วเขาอยู่อะไรตรงนี้ล่ะ จะไปละ เล่นคนเดียวไปเลย ดูเยอะๆ โอเค เราใช้ตรงนี้ ทีนี้เราก็ไม่สามารถเข้าไปได้เลย เพราะเราตาย บ๊ายบายนะเพื่อน